จะพาไปดูในเรื่องของการขับเคลื่อนการแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า กันในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ทางสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย ผนึกกำลังเชียงราย พะเยา น่าน เดินหน้าขับเคลื่อนแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า และหมอกควันข้ามแดนไทยลาวเมียนมาค่ะ สถาบันสิ่งแวดล้อมไทยร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช และสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือสวก พร้อมภาคีความร่วมมือในจังหวัดเชียงราย พะเยาและน่าน จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ ความร่วมมือและกลไกพื้นที่ปฏิบัติการ เพื่อแก้ไขปัญหามลพิษ หมอกควันและ พี เอ็ม สองจุดห้า ข้ามแดน ไทย ลาว เมียนมา โดยมีนายรุตติศักดิ์รังสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานการประชุม
การประชุมครั้งนี้มุ่งเน้นการแลกเปลี่ยนข้อมูลสถานการณ์ปัญหาการเผาและหมอกควันในพื้นที่ ร่วมกันระดมความคิดเห็น กำหนดเป้าหมาย และแผนปฏิบัติการลดการเผาในพื้นที่ชายแดน โดยใช้กลไกความร่วมมือระหว่างจังหวัดเชียงราย พะเยา และน่าน เชื่อมโยงไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อบูรณาการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นการสะท้อนถึงการบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานภาครัฐ นักวิจัยเกษตรกร และประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อมุ่งสู่การลดปัญหาฝุ่นควันอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนในอนาคต ค่ะคุณ